เดี๋ยวระหว่างนี้ร้องสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะ
ครับผมได้ครับ
ฉันรักเพลงลูกทุ่งครับไปเรื่อยๆฮะ เดินไปด้วยร้องไปด้วยครับ
ปรบมือตามจังหวะครับปรบมือตามจังหวะทุกคนครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาทุกคนครับผม
เรารักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานเรื่องดนหรือว่าตรงเศร้า เป็นห่วงน้องล้อมจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงา เพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง ใครทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเพื่อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดติดตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา เกิดมาไกล เพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกล เป็นดินกินความชื่นใจในทุกวันคืนแบ่งกันจากคนละนิ้วครับ ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แต่เก็บผักบุ้งริมน้ำพ่อพามือ ลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ทุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องเหลือเกิน แต่ดังแค่ไหนถึงลมไปยังยืนแค่สหายกลับคืนเมื่อยินเพลงดอกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงากล่อมใจ เราได้คลายความเศร้า มาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ครับ โอเคจ้ะ ลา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  เสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง อะไรหลายสีแล้วกันแหละที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา กว้างมากถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเท่าไรมันใจอยู่ไกล ดินกินคนชื่นใจในทุกวันคืน ที่ร้องร้องเท่าไรมันใจอยู่ไกลดินดินกินคนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
ขอเสียงดังๆสำหรับคนรักไรอัลกาจบัณฑิตครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้โห เดินรอบเวทีเมื่อกี้หลังจะยอกเอา
วันนี้ วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อย
เพราะเดินสุดตรงนั้นแล้วเดี๋ยวต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่แล้ว
เริ่มใหม่อีกอะฮะ
ครับผม
ไม่ขึ้นมากันบ้างเหรอครับ ฮะ อยากขึ้นเหรอเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนขึ้นได้ไหมพี่
ได้ครับแต่กลัวคนข้างล่างจะไม่เห็นนะ
ใช่เดี๋ยวจะมีตรงนี้ประเด็นตรงนี้ไม่เป็นไรผมจะเดินคนเดียว
อาเชิญเชิญ อ่า น้องยอมเหนื่อยเพื่อทุกคนจะได้สุขใจและสบายใจครับผมปรบมือให้น้องด้วยครับผม
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เข้าด้านข้างแล้วโอเคครับ มานี่มาช่วยหน่อย ไม่ต้องช่วยแล้วทำเองได้ฮะ อะไรเออ
เดี๋ยว ไรอันครับเดี๋ยวท่านนายกจะขึ้นมามอบของที่ระลึก
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ท่านนายกขึ้นมาบนบนเวทีนะครับเดี๋ยวจะมี
บนฟลอร์ตรงนี้ไหมฮะ
ได้ครับย้านรอตรงนั้นก็ได้ครับผม
ได้ครับใครครับ ขอบคุณครับ มายงชิดขอบคุณครับ ขอลูกนึง
ครับก็
ได้แม่ แบ่งกันกินนี่จะได้ไม่ง่วง
ขออนุญาตขัดความสำราญทางด้านหน้าเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
นะครับก็จะได้ มอบของที่ระลึกนะครับกับนะครับน้องไรอัลกาจบัณฑิตในวันนี้ ครับก็ นะครับขออนุญาตกราบเรียน ท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรม นายกเทศมนตรีนะครับเมืองไร่ขิง ท่านดรวุฒิชัยวังพงศ์รองนายกเทศมนตรี นะครับนะเมืองไร่ขิง นะครับพร้อมทั้งนะครับสมาชิกสภาเทศบาล นะครับนะเมืองไร่ขิงขอเสียงตบมือต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน นะครับวันนี้ มี สอนสุพรรณโชว์ นะครับมีไรอัล กาจบัณฑิต นะครับก็ได้ท่านนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรม นะครับท่าน นะครับดรวุฒิชัยวังพรมนะตอนนี้ที่เดินมาท่านสทพลภักดิ์มักเจริญท่านสทสุจิตมักเจริญท่านสทวรุษจินดานรงค์และท่านสทพันวริศจันทร์บำรุงนะครับอันนี้คือนะครับหน้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่นะครับบริจาคนะครับหรือว่าได้ร่วมสนับสนุนขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้กับทุกท่านที่อยู่บนเวทีนี้อีกสักครั้งนะครับ นะครับลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรมนะครับได้มอบนะครับองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับให้กับน้องไรอัลกาจบัณฑิต นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านสท พลพักมักเจริญแล้วก็นะครับแม่บ้านได้มอบกระเช้าผลไม้นะครับเรียนเชิญ
ขอบคุณครับคนละครึ่ง
<laughs> นะครับแม่บ้านของท่านสทพลพักบอกว่านะครับชอบน้องไรอันมากเลยนะครับนะจึงได้มีไรอันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับมีตะกรุดนะ
ครับใน ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านดรวุฒิชัยวังพรมนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับได้มอบพระให้กับนะครับสอนสุพรรณโชนะครับนะนะครับเรียนเชิญพี่แขกนะครับเรียนเชิญนะ นะวันนี้น้องจะพระสององค์ซะแล้ว
ครับ ผมกะศักดิ์สิทธิ์คนเดียวเลยฮะ
<laughs> นะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับท่านสท นะครับสุจิตนะครับมักเจริญท่านสทพันวริศจันทร์บำรุงท่านสท นะครับวรุษจินดานรงค์นะครับได้มอบกระเช้าผลไม้ให้กับนะครับพี่แขกนะครับจากสอนสุพรรณโชนะครับ นะครับเดี๋ยวในลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะครับได้ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับก็ผมก็ได้ได้ขอประกาศรายนามนะครับผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับวันนี้
แต่ลูกสวย
นะครับวันนี้มีท่านนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรมนะครับนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง สามหมื่น บาทนะครับท่านชาตรีสุขถาวรนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านดรวุฒิชัยวังพงศ์นะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ห้าพัน บาทนะครับนะคุณอำนวยพุ่มมาราที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สองพัน บาทและกลุ่มเพื่อไร่ขิงนะครับนำโดยของท่านสท พลพักมักเจริญท่านสทวรุษจินดานรงค์ท่านสทสมศักดิ์คุ้มถนอมท่านสทสุจิตมักเจริญท่านสทพนุริศจำบำรุงและผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับในลำดับต่อไปนะครับทุกท่านพร้อมที่จะพบกับน้องนะครับไรอันกาจบัณฑิตหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณเชิญนะครับได้
ขอบคุณมากครับ
นะครับนะวันนี้สุดหล่อจริงๆนะครับ
โอ้ปากหวานเหลือเกิน
<laughs> นะครับวันนี้รางวัลแบ่งกันคนละครึ่งนะ
หืมคนละครึ่ง
ครับ
ไม่เห็นมีใครบอก
<laughs> นะครับก็เรียนเชิญนะครับพบกับน้องนะครับไรอันกาจบัณฑิตนะครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ปรบมือกับท่านนายกและ ทีมงานด้วยนะครับผม อ่ะ